วันนี้เป็นวันที่ดีที่เราได้ย้ายเข้าห้องใหม่ อ๋อไม่เหมือนอย่างที่ฝันเลย มันฝันร้ายชัดๆ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อะ อย่ากระโดดนะ ฉันไม่อยากลืมตาดูเลย เราต้องคิดอะไรสักอย่าง ก่อนที่จะมาที่นี่ฉันได้คิดดีไซน์ของห้องในฝันไว้แล้ว เราต้องลงมือทำด้วยกัน มันน่ารักมากเห็นไหมเธอคิดว่าไงเวนส์เดย์ มันสดใสเกินไป อย่างที่สองฉันมีภาพวาดของตัวเองแล้ว เพราะอย่างนั้นฉันไม่สร้างห้องของเธอแน่นอน เธอไม่ชอบเหรอ ฉันต้องการสีดำนะ และฝั่งที่เป็นสีดำจะเป็นฝั่งของฉันเอง เธอไม่ได้รับอนุญาตให้ก้าวเข้าเข้ามาแม้แต่ขาเดียว ตอนนี้เธอทำทุกอย่างให้หมด ตอนนี้มันดูดีขึ้นเยอะเลย
Oh.
โอ้โห อย่างนั้นก็ได้เหรอ ฉันทาสีครึ่งหนึ่งของห้องตัวเองเหมือนกัน แต่ก่อนอื่นต้องกำจัดใยแมงมุมที่น่าขนลุกออกไปให้หมด เอ้ยน่ากลัวชะมัด ตอนนี้ก็ทาสีได้แล้วเป็นสีรุ้งที่ฉันชอบ มันต้องมีสีสันหลากหลายมากมายแน่นอน ส่วนห้องของฉันจะออกมาไก๋ๆ ทาสีให้ทั่ว ตรงนี้ด้วย เรียบร้อย
What?
แล้วใครมากัน จะไปดูเดี๋ยวนี้เลย อ๋อ คนส่งเอาเฟอร์นิเจอร์ของฉันมาส่งแล้ว เจ๋ง สวัสดี สวัสดีค่ะ เวนส์เดย์เธอเห็นมะเฟอร์นิเจอร์ของฉันมาส่งแล้ว เจ๋งเลย ฉันมีเตียงสองชั้น และข้างใต้จะมีโลกสีรุ้งของตัวเองด้วย โอ้ ของเล่นของฉันระวังด้วยนะคะ ว้าว พวกเขาจัดใต้เตียงไว้ให้เราด้วย เจ๋งไปเลย
Nice.
และอย่าลืมไฟสวยๆด้วยนะ หมอนนุ่มๆของฉันที่แม่ให้มา และก็ pop it หลายๆอันเลย สวยงามทุกคนทำได้ดีมาก ห้องเก๋ไก๋สุดยอด ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้ฉันจะไปบ้านใต้เตียงของตัวเอง โลกของฉันสวยงามมาก เวนส์เดย์มาเที่ยวบ้านฉันได้นะ ไม่มีทางซะหรอก ติง ฉันต้องการความช่วยเหลือ แกต้องเอากล่องที่เป็นของฉันมาให้ ใช่แล้วกล่องสีดำนะ เยี่ยมมาก มาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้าง
Hmm.
สุดยอด ฉันต้องการกระดานเพื่อทำเตียง และอย่าลืมสว่านด้วย มาเร็วฉันจะจับเอง ส่วนแกจับตะปู เยี่ยมมาก ตอนนี้ต้องติดตั้งเตียง ทำคนเดียวได้ไหม ตรงเป๊ะ กระเป๋าเดินทางของฉันเอง อะไรอยู่ข้างในนั้นเหรอ ก็อย่างเช่น มือหรือกระดูกของแซม และนี่ก็เพื่อนฉันเอง แมงมุมตัวโปรด ซึ่งมันอยู่ใต้หลังคาของคุณย่า เป็นของตกแต่งที่ยอดเยี่ยมมาก และของว่างมาเติมที่ชั้นนี้ด้วย เทียนสองสามเล่ม และฉันไม่สบายใจถ้าไม่มีแมงมุม เพราะอย่างนั้นต้องแขวนไว้ตรงนี้ สวยงามมาก และจากนั้นฉันต้องการม่าน ซ่อนจากอีนิดไง ตรงนี้มีมือของศัตรูของฉัน ตามที่พวกเธอเข้าใจเขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว ติงไปเอาเครื่องพิมพ์ดีดของฉันมา ในวันศุกร์ที่สิบสามฉันต้องส่งงานตอนใหม่แล้ว เพราะงั้นต้องรีบทำงาน ปราสาทสีดำในแผ่นดินสีดำและในโลงศพสีดำ ลาลาลาไงติง มาทำเล็บด้วยกันมะ เป็นสีฟ้านะ มันสวยมาก โอ้ใช่ เรายังไม่ได้ทำหน้าต่างเลยอะต้องทาเป็นด้วยสีเล็บ ฉันมีเยอะมาก มันต้องออกมาสดใส โอ้ ห้องนั้นน่ากลัวจังเลย ทำไมเธอถึงพ่องกลัวล่ะ ดูเหมือนจะสับสนนะ ส่วนห้องของเธอดูเหมือนยูนิคอร์นกำลังป่วย
Okay.
ฉันลืมสร้างที่อยู่แสนสบายให้กับสัตว์เลี้ยงของฉันไปเลยอะฉันต้องการเตียงนุ่มๆอย่างแน่นอน แล้วก็แครอทสดๆของโปรดด้วย
อืม
และนี่คือกระต่ายของฉัน เดซี่ ดูสิ สวัสดี นี่คือบ้านใหม่ของแกนะ เจ้าขนปุยตัวน้อยของฉันมีหมวกด้วย น่ารักจังเลย
What?
อะไร กระต่ายงั้นเหรอ เธอมีสัตว์เลี้ยง แมงป่องสัตว์เลี้ยงของฉันเพิ่งตายอย่างอนาถฉันไม่อยากพูดถึงมันเด็ดขาด ติงอย่ารบกวนฉัน ฉันกำลังเศร้าอยู่ แกเอาน้ำตาของฉันไปทำไม จะไปทำเวทมนต์งั้นเหรอ ทำไมแกถึงเทที่หลุมศพของแมงป่องของฉัน แกชุบชีวิตให้มันจริงๆงั้นเหรอ แมงป่องของฉันมีชีวิตอีกครั้ง ตอนนี้มันกลายเป็นแมงป่องซอมบี้ ฉันดีใจจังเลย ฉันชอบเพลงนี้จังเลย มันเจ๋งสุดๆ ไม่มีอะไรดีไปกว่าดนตรีคลาสสิกแล้ว เวนส์เดย์เล่นเพลงโบราณได้ยังไงกันเนี่ย ทำลายอารมณ์ฉันชัดๆเลย เวนส์เดย์เธอต้องจำมาตรการสุดโต่งมาฟังเพลงเกี่ยวกับความรักกัน ฉันรู้สึกว่าหูของฉันกำลังจะแตกเพราะเพลงห่วยๆของอินนิด
Okay.
เดี๋ยวฉันต้องแสดงให้เธอดูว่าเพลงจริงๆเป็นยังไง ปิดไฟ ตอนนี้ไม่มีเสียงเพลงป๊อปมารบกวนฉันแล้ว มันจะมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นมองมาที่ฉัน ไม่มีเพลงแต่ยังเต้น เวนส์เดย์เธอปิดไฟทำไม ฉันกลัวความมืดนะ เปิดไฟ โอ้เย่ติง แกไปปิดไฟเดี๋ยวนี้ แล้วอย่าให้อินิดเปิดไฟได้อีกนะ ติง อย่าแม้แต่จะแตะนะ ฉันทำเล็บให้เธอแล้วก็นวดมือให้แกด้วยนะ อย่าปิดไฟ เวนส์เดย์ฉันรับมือสองคนไม่ไหวอะติงฉันขอโทษ แต่ต้องกำจัดแก เอาไม่นะ ติงกระเด็นไปที่น้องกระต่ายของฉัน เล่นเบาๆแล้วกัน เกมนี้สนุกจังเลย โอ้ยท้องกำลังส่งเสียง แต่ว่าได้เวลากินแล้ว ต้องกินอะไรสักอย่าง แต่อะไรล่ะ ฉันจะสั่งตู้เย็นที่เต็มไปด้วยของอร่อยมา โอ้ คนส่งของมาส่งแล้ว ฉันกำลังไป สวัสดีค่ะ ตามฉันมาเลย วางตู้เย็นไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณ ลาก่อนคุณคนส่งของ ในที่สุดก็ได้กินแล้ว แล้วมีอะไรบ้าง โอ้ว้าวหมากฝรั่งสุดโปรดของฉัน เจ๋งมาก มาลองกัน อร่อย น้ำอัดลม นี่แหละที่ฉันต้องการ ฉันยุ่งมากจนลืมเรื่องอาหารไปเลย เราต้องหาอะไรกิน มีอะไรอยู่ในลังของฉันบ้างนะ แต่ว่ามีฝุ่นเยอะมาก โอ้ว้าว ในนี้มีเยลลี่ลูกตาสุดโปรดของฉันอยู่ วิเศษมาก ติง ไปเอาเครื่องดื่มมาให้ฉันหน่อย เยี่ยม หวังว่านี่จะเป็นเลือดนะ โอ้ ใช่จริงๆ อินิดไม่ต้องกลัวมันแค่น้ำเชอรี่ ที่นี่ยังสดใสไม่พอ ฉันอยากจัดปาร์ตี้ ในกล่องมีทุกอย่างที่ฉันต้องการเลย ดิสโก้บอลสำหรับปาร์ตี้สุดเก๋ สวยงาม แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันกดปุ่ม โอ้ว้าวเจ๋งไปเลย ฉันต้องโทรหาเพื่อนสาว สาวๆมาหาฉันเร็ว ฉันกำลังจัดปาร์ตี้แบบจัดเต็ม รักนะรออยู่ โอ้เพื่อนๆมาแล้ว เร็วมาก สวัสดีโซฟีเรเชล ไปที่ห้องใหม่ของฉันกัน พวกเธอยังไม่เห็นเลย ฉันขอเปิดเพลงนะ เยี่ยม มาเต้นกัน งั้นถ่ายเซลฟี่ไปที่เรือกันเลย พวกเราสวยมาก อีนิดเธอมีห้องสุดยอดมากเลย ขอบคุณ เดี๋ยวฉันแต่งหน้าให้นะ อีนิดใครคือเพื่อนบ้านเธอ นั่นมันเวนส์เดย์ เกิดอะไรขึ้นนะ แอบไปดูกันดีกว่า ค่อยๆนะ เรเชลระวังด้วย ฉันไม่รู้ว่าเธอทำอะไรได้บ้าง สวัสดีทุกคน แม่จ๋า เคซี่เธอเป็นคนตลกนะ ทำให้คนอื่นกลัวแบบนั้นตลอดเลย บินไปแล้วแต่ช่างเถอะ ยังดีที่เจสสิก้ายังอยู่กับฉัน อย่ากินฉันเลยผีร้ายเธอบินไปหรือยัง แม่จ๋าเวนส์เดย์อย่านะ อีนิดนี่คือเพื่อนของฉันเจสสิก้าและแมงมุมด้วย แซมรู้จักกันไว้นะ ฉันเหรอ ไม่อยากจะเชื่อ มานั่งด้วยกันสิ มีที่ว่างด้วยนะ เอาแมงมุมของเธอมาให้ฉัน ฉันมีหมวกให้มันด้วย ตอนนี้น่ารักขึ้นเยอะ แล้วเจสสิก้าฉันมีเสื้อผ้าสวยๆให้ มันเข้าแน่นอนผมทรงนี้ ชุดสีชมพูด้วย เครื่องประดับเยอะๆ และก็ โอ้เธอสวยมาก คงดีที่เราได้ออกไปเที่ยวด้วยกัน แล้วเวนส์เดย์ฉันมีกิ๊บติดผมน่ารักน่ารักให้ เอานะ ก็ได้เอามาสิ อย่าทำตาแบบนั้นอีกนะ ไม่อย่างนั้นความน่ารักทำให้ฉันป่วยได้ อีนิดเธออุ่นจังเลย ฉันชอบมันนิดหน่อย อยากรู้จังว่าอะไรอยู่ใต้ฝาของเธอนะ มีอาได้ corn dog เจ๋งมาก แล้วของเจนล่ะ รีบเปิดเร็วเข้า อ๋อมันคือกระดูกสำหรับหมานะไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอชอบอาหารหมาแบบนี้ งั้นมาเริ่มกันที่มีอานะ ได้สบายมากมาลองคอนดอกกับช็อกโกแลตกันเลย ดูนี่สิว่ามันน่ากินแค่ไหน ใช่แล้วชีสยืดสุดๆเลยวิเศษมาก ฉันก็อยากกินบ้างอะ เอาล่ะฉันกินคอนดอกไปแล้วไม้หนึ่งตอนนี้ได้เวลาของไม้ที่สอง ฉันจะกินมันพร้อมกัน ดูนี่สิมันยืดมันเยิ้มแค่ไหน ว้าวมันดูน่ากินมาก ดูเหมือนว่าชีสกับช็อกโกแลตเข้ากันได้ดีกว่าที่คิดนั่นเนี่ย หมดแล้วล่ะเจนตอนนี้เธอกินต่อได้ ใช่แต่ฉันไม่อยากกินเลยสักนิดอะกระดูกสำหรับหมาไม่น่ากินเลยอะ ฉันไม่คิดว่าแม้แต่ช็อกโกแลตจะช่วยได้ซ้ำแต่ยังไงก็ต้องลองดู เอาล่ะเป็นไงเป็นกัน ก็ไม่แย่นะ เออมันแข็งอะ โอ้จริงด้วย มอลลี่มาหาฉัน โอ้เธอชอบกระดูกใช่ไหมล่ะเจ้าเพื่อนรัก เอามันไปกินได้เลยนะเป็นของเธอแล้ว ดูนี่สิมันน่ารักแค่ไหนอะ เรากำลังรอขนมครั้งใหม่เจนอยากเปิดก่อนละมาดูกันว่าเธอได้อะไรโอ้ว้าวมันคือป๊อกกี้และสดใสมากด้วย มีอาเปิดฝาของเธอเร็วเข้า โอ้โหมันคือขึ้นช่ายละ งั้นฉันจะเริ่มกินก่อนนะฉันได้ป๊อกกี้แสนอร่อย คอยดูนะว่าฉันทำอะไรได้ นี่ไงล่ะเธอทำแบบนี้ไม่ได้หรอก อืมอร่อยจังเลยอยากกินมากกว่านี้นะ ดูนี่สิแต่ละแท่งมีหลากสีมันเจ๋งมาก ตอนนี้ก็ไปจุ่มในช็อกโกแลตกัน ฉันอยากกินให้หมดเลย แล้วก็หยุดกินไม่ได้แล้วนี่มีอาหยุดน้ำลายไหลได้แล้วนะเธอทำให้ฉันไม่อยากอาหารนะ อ๋อฉันนึกไอเดียได้แล้วฉันจะลองป๊อกกี้สักอันไอ้ ฉันไม่ได้บอกว่าจะแบ่งนะมันไม่พอสำหรับฉันด้วยซ้ำฉันอยากลองกินคนเดียวนะ ตอนนี้ก็จุ่มป๊อกกี้ทั้งหมดในช็อกโกแลตกันดูนี่สิมันมีเยอะมากแล้วก็หลายสีด้วย และพอขึ้นมาช็อกโกแลตก็ยิ่งสวยยิ่งขึ้น เป็นไงล่ะสุดยอดไปเลย มาลองกัน อืมมันอร่อยเกินบรรยายอะ เอาล่ะมีอาเธอกินต่อได้แล้วนะ โอเคโอเคขึ้นช่ายมันดูแย่มากฉันจะจุ่มอันใหญ่ขนาดนี้ลงไปในช็อกโกแลตได้ยังไงอะ งั้นก็มาเริ่มจากใบก่อนแล้วกัน เอาละนะ โอ้โหขนาดเคลือบช็อกโกแลตยังดูน่ากลัวอยู่ดี เอ้ยมันมีรสชาติเหมือนเขียวมากเลยอะ ฉันต้องทำได้เพราะฉันเก่ง โอเคตั้งสติไว้แล้วก็จุ่มขึ้นช่ายทั้งหมดลงไปในช็อกโกแลตในครั้งเดียวเลยจะได้กินให้หมดเร็วๆ ฉันต้องรวบรวมสติแล้วก็กินทุกอย่างให้เร็วที่สุด ฉันทำได้ฉันเก่งอยู่แล้ว โอ้ยฉันรู้สึกเหมือนวัวที่กำลังกินหญ้า ใกล้แล้ว ชิ้นสุดท้ายฉันทำได้ ไม่คิดเลยว่าจะทำได้จริงๆเอาไม่นะฉันรู้สึกแย่ชะมัด มีอาเธอเก่งมาก เอาล่ะครั้งนี้พวกเธอได้อะไรกันนะมาเปิดฝากันเลย โอ้โหมันคือแมคโดนัลล์เจ๋งอะ แล้วของมีอาล่ะ เอ้ยมันคือกระเทียมน่าขยะแขยง งั้นก็มาเริ่มกันที่เจนดีกว่าว่าเธอมีของอร่อยแน่นอน เอาล่ะฉันจะลองชุด Happy Meal ของฉันนะในนี้มีของอร่อยมากมายก็อย่างเช่นเบอร์เกอร์ฉ่ำๆสวยๆแบบนี้ ดูนี่สิ แล้วมันก็มีกลิ่นหอมสุดๆแถมในนี้ยังมีเฟรนช์ฟรายด้วย วิเศษไปเลย แต่ฉันเห็นว่ายังมีอย่างอื่นอีกนะ เอาล่ะมาดูกัน และมันก็คือไอศครีมล่ะ เจ๋งอะทุกอย่างดูน่ากินมาก ตอนนี้ฉันอยากลองเบอร์เกอร์ให้เร็วที่สุด เออเธอต้องการอะไรอะ เออก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันจะจุ่มมันลงในช็อกโกแลต ฉันหวังเบอร์เกอร์จะเข้ากันได้ดีกับช็อกโกแลตนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกัน ตอนนี้แหละได้เวลาแล้ว โอ้ว้าวมันอร่อยจริงๆฉันชอบแบบนี้มากกว่าอีกนะ ใช่แล้วต่อไปก็ได้เวลาของเฟรนช์ฟราย ฉันคิดว่าช็อกโกแลตไม่ทำให้เสียรสชาติแน่นอน จุ่มลงไปเลย มันลองกัน ว้าวอร่อยอ่ะขอสักชิ้นได้ไหมอ่ะแค่ชิ้นหนึ่งนะ โอ้เย่ขอบคุณนะเจนฉันใฝ่ฝันจะลองมันฝรั่งคำช็อกโกแลตมาตลอดเลย ตอนนี้เราได้โอกาสแล้วว้าวอร่อยอ่ะ ฉันนึกไอเดียได้แล้วล่ะทำไมมาจุ่มทีละอันล่ะใส่ช็อกโกแลตให้ทั่วมันฝรั่งไปเลยแบบนี้ ดูนี่สิว่ามันน่าทึ่งแค่ไหน สุดยอด มาลองกันแล้วทำไมแมคโดนัลล์ไม่ทำมันฝรั่งกับช็อกโกแลตแบบนี้นะ อร่อยจะต้องบอกต่อแน่นอนหยุดกินไม่ได้แล้ว เออใช่ใช่ฉันเข้าใจแล้วหยุดโม้สักทีเถอะนะ ตอนนี้ก็มาลองกันฉันมีไอศครีมอยู่มันอร่อยมากๆเหมือนกันเลยมาลองกับช็อกโกแลตด้วยกันนะ วิเศษมากมันอร่อยมากๆด้วย การกินไอศครีมปิดท้ายถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้ว ใช่แล้วมันอร่อยกันบรรยายนะ เอาล่ะฉันกินหมดแล้วมีอาตอนนี้ตาเธอเริ่ม กระเทียมฉันลืมมันไปเลยอะแต่ฉันไม่อยาก เออก็ได้ก็ได้ ฉันจะลองกับช็อกโกแลตดูนะ แค่เห็นก็จะอ้วกแล้ว
Oh my god.
เออรสชาติน่ารังเกียจที่สุดเลย ฉันต้องการช็อกโกแลตมากกว่านี้ ฉันต้องทำได้ แค่ดูก็จะอ้วกแล้ว เอ้ยน่าขยะแขยงมากแต่ว่าฉันทำได้ฉันภูมิใจตัวเองนะแต่ท้องฉันไม่ปลื้มสิ่งนี้แน่ โอ้ขอโทษนะเจน กลิ่นมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เราไม่ไหวแล้วที่จะได้รู้ว่าอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอนะ เจนเปิดได้ โอ้โห มันคือแหวนอมยิ้มล่ะ เจ๋งไปเลย รีบเอามาใส่นิ้วทั้งหมดดีกว่า แล้วก็จุ่มลงไปในช็อกโกแลตกัน ดูสิมันสวยแค่ไหน แหวนทั้งหมดเป็นของฉัน คิดว่าไงล่ะมีอาสวยปะ ตอนนี้ก็ได้เวลาจุ่มลงไปในช็อกโกแลตแล้ว ดูนี่สิ อมยิ้มเคลือบช็อกโกแลตสวยสุดๆเลย โดยเฉพาะได้หนูหลายอันแบบนี้อร่อยมากๆ อ๋อ น่ากิน แต่ตอนนี้มาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้โห มันคือชีโตส แต่ว่ามันเผ็ดมาก ฉันชอบชีโตสนะ แต่ไม่ใช่รสเผ็ดแบบนี้ ฉันต้องลองสักอัน เอาเราจะได้ให้คะแนนว่าความเผ็ดหนึ่งถึงสิบเป็นยังไง เออไม่เผ็ดเลยอะ งั้นมาลองหลายๆอันก็คงไม่เป็นไรนะ เสียบในไม้ แล้วก็เอาไปจุ่มในช็อกโกแลตกัน ดูนี่สิ เหมือนบาร์บีคิวอะจุ่มลงไปเลย โอ้โห เป็นไงล่ะ ชีโตสดูน่ากินขึ้นเยอะพอเคลือบด้วยช็อกโกแลต อืม พิเศษมาก อยากกินให้หมดเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว หมดแล้วล่ะ โอ้ ความแซ่บกำลังมา นี่มันเผ็ดมาก ฉันกันไม่ไหวแล้ว ระวัง มีอาหยุดนะ โอ้ไม่นะ ฉันเต็มไปด้วยเขม่าวไฟอะ โอ้ไม่ มันยังเผ็ดอยู่ ต้องล้างด้วยช็อกโกแลต เฮ้ยเขายังชั่วมันช่วยได้จริงๆ แต่ฉันอยากดื่มมากกว่านี้อะ โอ้หมดแล้วอะ แต่ตอนนี้ฉันไม่รู้สึกเผ็ดอีกต่อไปแล้ว ครั้งนี้ข้าจะเปิดฝากันก่อน งั้นเปิดพร้อมกัน โอ้โห ใครได้แตงโมสวยๆเนี่ย นั่นคือมีอานั่นเอง เธอโชคดีมาก มาดูกันว่าจะได้อะไร เอ้ย มันคือวุ้นกับบรอกโคลีน่าขยะแขยง งั้นมาเริ่มกันที่เจนนะ เอาก็ได้ก็ได้ มาดูกันว่ารสชาติจะเป็นแบบไหน ด้วยช้อนนะจะได้กินได้ง่ายขึ้น ตักขึ้นมาชิ้นเล็กๆ ได้แล้ว ก็เอาไปเคลือบกับช็อกโกแลตนะ ยังไงมันก็ดูแย่อยู่ดีอะบอกมันจะไม่เขียวน้อยลง ไม่ล่ะ ฉันต้องการช็อกโกแลตมากกว่านี้ ขอแบบเยอะๆเลย หน้าสีเอียงแต่ก็พอทนได้เพราะช็อกโกแลตนะ เอาล่ะฉันต้องรีบกินให้หมดจะได้ลืมมันให้เร็วที่สุดซะ โอ้เธอทำได้ยังไงเนี่ย อีกแค่สองสามคำเท่านั้น โอ้ยเหลือแค่ชิ้นบรอกโคลีที่แย่ที่สุดแล้ว ตอนนี้ฉันต้องการช็อกโกแลตมากกว่านี้ เอาละนะใกล้แล้วฉันทำได้ เอ้ยเหม็นเขียวอ่ะฉันไม่ชอบมันสักนิด เอาแย่ในที่สุดจะได้ลองแตงโมกับช็อกโกแลตแล้ว จุ่มลงไปในช็อกโกแลตเลย และตอนนี้ก็มาลองกัน อืมอร่อยจังเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้ ฉันต้องการช็อกโกแลตเยอะๆวิเศษอะ หยุดไม่ได้แล้ว อีกแค่สองชิ้น เคลือบลงไปเลย ฉันจะหม่ำแล้วนะอืม นี่แหละเรียกว่าความสุข โอ้ฉันลืมนึกถึงเรื่องเม็ดไปเลยฉันต้องคายมันออกไป มีอาไม่ใช่ที่ฉันนะหยุดกวนกันแตงโมของเธอเดี๋ยวนี้เลย หมดหรือยังอะ ฉันป้องกันหน้าตัวเองได้ไหม อ๋อดูหน้านี่สิตลกจัง ครั้งนี้มาเป่ายิงฉุบกันนะ และพวกเธอจะได้อะไรโอ้มีอาได้เปิดก่อนละ โอ้ว้าวมีซีเรียลแสนอร่อยรอเธออยู่ใต้ฝาแล้วเจนล่ะ โอ้โหมันคือไข่ดิบฝันร้ายที่เป็นจริง เออเย้ฉันโชคดีที่สุดงั้นก็มาลองซีเรียลกันดีกว่า จุ่มลงไปในช็อกโกแลต โอ้โหดูน่ากินนะ อืมอร่อยจัง ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วมันคือซีเรียลแต่ฉันไม่มีนมแต่ว่าฉันมีช็อกโกแลตนะเพราะงั้นจะกินอาหารเช้ากับช็อกโกแลตแบบนี้ ใส่ช็อกโกแลตลงไปให้เยอะๆเลยจนท่วมชาม มันต้องอร่อยแน่นอน ตอนนี้ก็มีช้อนแล้วมาลองกัน ว้าวมันอร่อยจริงๆด้วย เจนเธอน่าจะได้ลองแบบนี้สักครั้งในชีวิตนะ ฉันหยุดไม่ได้แล้วล่ะ อร่อยจนต้องเลียชามเลย ฉันได้ไข่ดิบจริงๆเหรอเราจะกินกับช็อกโกแลตได้ยังไงเนี่ย แต่บางทีนะถ้าเลียช็อกโกแลตที่ไข่ก็อาจจะอร่อยก็ได้ อร่อยจริงๆแหละ แต่ถ้ากัดเข้าไปล่ะ เอ้ยน่าขยะแขยงไข่ดิบรสชาติแย่มากฉันไม่ชอบเลยสักนิด อ๋อฉันมีไอเดียแล้วมีอาขอยืมชามหน่อยได้ไหม โอ้ขอบคุณนะ ตอนนี้ก็ตอกไข่ลงไปทั้งหมด อย่าให้เปลือกหล่นลงไปด้วยนะ
Let's go!
และจากนั้นก็เอาชามไปรองที่น้ำพุช็อกโกแลต เติมช็อกโกแลตให้เต็มชามเยอะๆแบบนี้แหละ คอยดูนะ และจากนั้นก็ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้ที่ตี คนๆๆๆๆแบบนี้ สมบูรณ์แบบมาลองกัน โอ้ว้าว อร่อยอ่ะ ฉันพร้อมดื่มให้หมดเลย อืมจริงๆนะมีอามันอร่อยมากๆทำไมไม่มีใครบอกนะ ฮะเจนเธอมีหนวดด้วยอะอร่อยแล้วก็ยังตลกอีกด้วยนะ และอาหารจานสุดท้ายรีบเปิดฝาเร็ว โอ้ว้าวมีอาได้ Pop It เจ๋งไปเลยเธอน่าจะรีบลองนะมันคือเยลลี่หรือเปล่า โอ้ใช่จริงๆด้วยเจ๋งอะ ฉันเพิ่งเคยเห็นแบบกินได้เป็นครั้งแรกแบบนี้นะอยากลองแล้วแล้ว ขอเลียสักครั้งหนึ่ง เอาล่ะตอนนี้มาดูว่าจะได้อะไร เอ้ยมันคือตีนไก่อะ เออเจนงั้นฉันขอไปก่อนนะ
Okay.
ตอนนี้ก็มาลองเยลลี่ Pop It กันดีกว่า และพอยิ่งกินเข้ากับช็อกโกแลตแบบนี้นะยิ่งดูน่ากินขึ้นเยอะเลยจุ่มเยอะๆแล้วก็มาลองกัน ว้าวอร่อยอ่ะมันอร่อยจริงๆนะ ฉันพร้อมที่จะกินให้หมดทุกคำเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้วคำสุดท้ายอืม วิเศษ ตอนนี้ก็ถึงตาเธอแล้วล่ะ จริงปะก็ได้ มาให้คะแนนกันตีนไก่พวกนี้ดูน่ากลัวมากอะ หวังว่าช็อกโกแลตจะทำให้มันดูน่าดึงดูดยิ่งขึ้นนะ เราต้องการช็อกโกแลตเยอะๆยิ่งเยอะก็ยิ่งดี เอาล่ะเป็นไงเป็นกัน เอ้ยน่าขยะแขยงแถมตีนไก่ยังมีเล็บยาวมากด้วย เออแม้แต่ฉันจะไม่ได้กินตีนไก่แต่ฉันก็รู้สึกแย่ที่ต้องมองมันนะ เยี่ยมมากเจนเธอเก่งจริงๆตอนนี้เธอแค่ต้องกินไก่ในชามให้หมดนะ แค่นั้นแหละรีบจุ่มลงไปในช็อกโกแลตเยอะๆเออตีนไก่ที่เคยเดินบนพื้นแล้วก็วางไข่ทำไมฉันโชคร้ายขนาดนี้นะ ฉันต้องทำได้เหลือแค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้น ฉันจะทนไม่ไหวแล้ว อีน่าขยะแขยง ฉันไม่เป็นไร